วันนี้เราจะมาล้างตากันนะคะทุกคนสำหรับคนที่เล่นโทรศัพท์นานๆ หรืออยู่หน้าจอคอมนานๆ จะมีความรู้สึกว่าตาแห้งตาเจ็บ สูตรนี้เคเจได้มาจากคุณลุงคนหนึ่งเ เขาให้ใช้น้ำเย็นน้ำเย็นจัดนะคะใช้น้ำสะอาด เอาไปแช่ตู้เย็นเอาไปไว้ในช่องฟรีซก็ได้อย่าทันให้มันแข็งนะให้มันเย็นจัดเลย แล้วเรามาล้างตาของเราทุกเช้า พอเราตื่นนอนมาก่อนที่เราจะไปทำอย่างอื่น เราก็มาล้างตากันเลยนะคะวิธีล้างก็คือทำแบบนี้นะคะ เอาน้ำที่เย็นจัดมาเลย ใส่แก้วเล็กๆ แล้วก็ทำแบบนี้นะคะ เราเอามาครอบตาเราแล้วก็ลืมตาในน้ำกรอกตาไปมา กรอกตาไปมาอยู่ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ วินะคะ แล้วก็สลับข้างมาทำอีกข้างหนึ่ง สับสลับข้างมาทำอีกข้างหนึ่งทำอยู่อย่างนี้ประมาณข้างละสองรอบนะคะ ข้างละสองรอบทำอย่างนี้ให้ได้ประจำเลยทำทุกเช้าหลังจากตื่นนอนมานะคะ แล้วตาเราจะสว่าง ลองทำดูนะคะ ทุกคนลองทำให้ได้ทุกเช้าหลังจากตื่นนอน แล้วจะมีความรู้สึกว่าอาการตาแห้งตาเจ็บอ่ะมันจะไม่มีเราจะรู้สึกเย็นสบายตานะเรา ตอนทุกวันนี้เคเจไม่ต้องใช้น้ำตาเทียมนะลองดูนะคะทุกคนได้ผลแน่นอนก็เลยมาบอกต่อนะคะ